สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็เหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาทักทายพูดคุยกันนะครับ ก็มีข้อความนะครับส่งมา ตอบทันบ้าง ตอบไม่ทันบ้างนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ อากาศร้อนก็ใจเย็นๆนะครับ <laughs> อดใจรอกันนิดนึงนะครับ ผมก็ร้อนท่านก็ร้อน ถ้าร้อนต่อร้อนมาเจอกันนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ซื้อขายกันนะครับ คุยกันแค่ครั้งเดียว ก็อาจจะได้บล็อกกันไปเลยนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทนะครับ มีสอบถามกันเข้ามาว่า มันจะมีจริงเหรอรับซื้ออะไรก็ไม่รู้ มีเหรียญจริงเอามาให้ดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จัดให้นะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ เดี๋ยวหาเหรียญก่อนนะครับ นี่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็เหรียญ10 บาทนะครับ ในกลุ่มซื้อขายหรือว่าในช่องต่างๆ ที่เขาบอกว่า รับซื้อหลักหมื่นราคาเกินเอื้อม หรือว่าโอ้ยใครจะมีนะครับคอมเมนต์เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมมีเหรียญจริงนะครับ ก็นำมาเป็นความรู้แล้วก็นำเป็นข้อมูลนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ พูดเพลินนะครับ แนะนำช่องทางการติดต่อก่อนนะครับ เน้นติดต่อทางไลน์นะครับ มีเหรียญตามรายการที่ผมทำคลิปรับซื้อช่อง SaranromCoinChannel นะครับ ติดต่อทางไลน์เท่านั้น ไลน์แอดตรงนี้แล้วก็สแกน QR Code ก็ได้นะครับ ติดต่อได้นะครับ ส่งมาขายได้จริงนะครับ ก็เหรียญ10 บาทนะครับที่มีราคา ก็ หลักๆเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ดูแค่ปีพศ ขายได้เลยนะครับ อันดับ 1 เหรียญ10 บาทก็แน่นอนปี 2533 ซึ่ง ยังไม่เคยมีใครหาเจอเลยนะครับ ที่ประกาศรับซื้อกัน หลายๆช่อง ก็ยังไม่มีข่าวว่าช่องไหนมีส่งมาขายปี 33 นะครับ เพราะว่าหายากนะครับ หายากแล้วก็ ไม่ได้ผลิตมาเพื่อใช้หมุนเวียนนะครับ ก็จะอยู่ในตามข้อมูลต่างๆนะครับ อยู่ต่างประเทศ 60 เหรียญอยู่ที่กรมธนารักษ์ 60 เหรียญหรือว่าอยู่ในนักสะสมประมาณไม่ถึง 10 เหรียญนะครับ ตามข้อมูลนะครับ ก็ เป็นเหรียญที่หายากนะครับลำดับต่อมาก็คือปี 31 ปี 31 ก็ยังพบเจออยู่นะครับในระบบหมุนเวียน แล้วก็ส่วนใหญ่ ตอนนี้ถ้าสังเกตนะครับ เหรียญปี 31 ที่เจอกันบ่อยที่สุดในกลุ่มซื้อขายจะเป็นปี 31 แบบนี้นะครับ แพ็คเขียวแพ็คฟ้า เหรียญหมุนเวียนก็มีพบเจอน้อยนะครับ เพราะว่า ตามที่ผมเห็นนะครับ ส่วนเหรียญปีอื่นๆที่มีราคาที่เราสามารถพบเจอได้จริงนอกจากปี 31 ก็จะมีปี 41 42 34 43 53 อะไรแบบนี้ที่รับซื้ออยู่นะครับ อันนั้นคือเหรียญปกตินะครับ ส่วนเหรียญที่ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ได้ชมในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ขายได้ทุกปีพศ นะครับไม่ใช่เป็นเหรียญที่ปกตินะครับเป็นเหรียญในกลุ่มเหรียญ Error Coin นะครับบางคนก็บอกว่าเป็น Error Coin คือเหรียญผิดพลาดจากกระบวนการผลิตบางคนก็บอกว่าเป็น MTO เป็นเหรียญที่ทำขึ้นภายในโรงกษาปณ์นะครับอันนั้นก็แล้วแต่นะครับไม่ขอเจาะลึกนะครับเพราะว่า เราไม่รู้นะครับเราไม่รู้อะไรที่ชัดเจนเราก็พูดไม่ได้นะครับแต่ที่ชัดเจนนะครับก็คือเหรียญในมือผมนี่นะครับอันนี้คือชัดเจนนะครับ มีให้เห็นจริงๆนะครับหลายๆท่านสอบถามว่ามีจริงหรือเปล่าพี่ เหรียญไอ้10 บาทสีเดียวเนี่ย ผมดูช่องอื่นแล้วมันก็ไม่ชัดเจนนะครับคลิปบางช่องเขาก็เอาเหรียญมาให้ดูเป็นสีแปลกๆแล้วก็มีรอยต่อนะครับอันนั้นผมไม่รู้นะครับว่าช่องอื่นเป็นยังไงนะครับเหรียญแบบนี้มีจริงนะครับ อันนี้เหรียญคือผมไปส่งเกรดมาแล้วนะครับก็ ผมซื้อมานะครับไม่ได้ส่งมาขายผมรอ FC นี่แหละจะส่งมาขายผมนะครับผมก็รออยู่นะครับรอไม่ได้ผมก็เลยซื้อมาก่อนนะครับซื้อมาเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลล้วนนะครับเหรียญที่ผมได้มาเป็นปี38นะครับปี38ก็ ปี38ก็พบเจอหลายเนื้อนะครับที่ผมเห็นในกลุ่มต่างๆมีเหรียญชุดปี38เป็นเนื้อเงินเนื้อนาคเนื้อทองคำนะครับเหรียญในกลุ่มนั้นน่าจะไม่ใช่ Error Coin นะครับไม่ใช่เหรียญที่ผิดพลาดจากกระบวนการผลิตแต่ว่า อันนี้เป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นเหรียญผิดพลาดได้นะครับเป็นเหรียญโลหะสีเดียวนิกเกิลล้วนนะครับอาจจะมีเหรียญตัวเปล่าที่ ผิดล็อตหลุดเข้ามานะครับเข้าไปในกระบวนการผลิตเหรียญ10 บาทแล้วก็มีออกมานะครับที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือเหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับสีเดียวที่ช่องใหญ่ระดับประเทศช่องใหญ่ช่องดังเลยนะครับได้มาบ่อยๆนะครับก็คืออันนั้นก็คือมีพบเจอและส่งไปขายกันจริงๆนะครับใครมีแบบนั้นอยากจะขายก็ลองเช็คราคากับช่องผมดูบ้างก็ได้นะครับเผื่อว่าราคาพอใจผมจะได้ซื้อมาทำคลิปบ้างนะครับแต่ว่าอันนี้ได้มาแล้วนะครับอันนี้ซื้อมาปีที่แล้วนะครับปีนี้ที่ผมทำคลิปนี้ปีพ.ศ. 2566 นะครับผมซื้อเหรียญนี้มาในปี 65 นะครับจากน้องพ่อค้าท่านหนึ่งนะครับก็ซื้อมาในราคาเหรียญละ เขาลงขาย ไม่แน่ใจว่าผมซื้อมา 6,500 หรือ 7,500 นะครับเหรียญนี้ก็โอเคนะครับเอาไปตรวจสอบแล้วก็เป็นเหรียญแท้นะครับเบื้องต้นผมก็ตรวจสอบด้วยตัวเองแล้วก็น้องเขาก็การันตีให้นะครับว่าแท้ผมก็มาตอนนั้นเหรียญยังไม่ได้อยู่ในตลับเกรดผมก็พยายามส่องพยายามดูน้ำหนักเช็คกับเหรียญจริงหาข้อมูลจากคนที่มีเหรียญจริงๆนะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าไม่เสียเงินฟรีนะครับ <laughs> อันนี้ส่งเกรดมาแล้วนะครับผมเคยชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับเหรียญนี้ก็น้ำหนักจะอยู่ประมาณ 89 นะครับเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับนิกเกิลล้วนก็คือเหรียญปกติจะน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับเหรียญนี้จะมีน้ำหนัก มากกว่าปกตินะครับก็เป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับน้ำหนักไม่พอนะครับตรวจสอบน้ำหนักไม่พอเราต้องตรวจสอบรอยต่อนะครับบางเหรียญนำไปชุบมาหลายครั้งนะครับก็ต้องแบบ เทคโนโลยีสมัยนี้การดัดแปลงก็คือ การดัดแปลงก็คือมันทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับอันนี้ผมก็เลย ส่งไปตรวจสอบนะครับก็ได้ตรวจสอบเนื้อโลหะอะไรก็มาประมาณนี้ก็คือถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับการันตีได้ว่าเหรียญแบบนี้ มีจริงๆนะครับเหรียญแบบนี้มีจริงๆนะครับก็ถ้าท่านไม่เชื่อผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะครับเพราะเนี่ยที่ผมถืออยู่เนี่ย ก็คือเหรียญจริงๆนะครับ <laughs> แต่ว่า ประเด็นก็คือมันหาเจอค่อนข้างจะยากนะครับหาเจอค่อนข้างยากนะครับก็คือแบบ โอกาสพบเจอมันน้อย นะครับเหรียญอะไรก็แล้วแต่ที่มีราคาสูงท่านคิดไว้ได้เลยนะครับว่าต้องไม่ใช่เหรียญหาง่ายนะครับต้องไม่ใช่เหรียญที่ เดือนหนึ่งท่านเจอ 3-4 เหรียญแน่นอนนะครับไม่ใช่เหรียญแบบนั้นแน่นอนนะครับเหรียญราคาหลักพันถึงหลักหมื่นต้องเป็นเหรียญที่หายากนะครับคลิปนี้ผมมาการันตีให้นะครับว่าเหรียญที่ผมรับซื้อมีจริงนะครับผมไม่ได้มาทำคลิปหลอกเอายอดวิวนะครับเพราะว่า ผมก็ซื้อมาเก็บสะสมนะครับเหรียญนี้มีคนขอซื้อผมตั้งหลายคนนะครับ FC ทางช่อง YouTube ก็ขอซื้อนะครับแต่ว่า ถ้าผมได้เหรียญใหม่มาแล้วเป็นปี 38 ผมจะขายนะครับแต่ว่าถ้าเหรียญที่ผมได้มาเป็นปีอื่นๆนะครับปี 32 ปี 39 หรือปีอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือผมก็จะเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะครับเก็บไว้เป็นตัวอย่างในการทำคลิป เก็บไว้เป็นตัวอย่างในการนำเสนอข้อมูลนะครับ ผมเน้นข้อมูลที่มีความจริงเป็นความจริงนะครับมีเหรียญจริงผมกล้าการันตีนะครับบางเหรียญที่ไม่มีจริงนะครับ ก็การันตีได้นะครับเพราะว่ามีเพื่อนที่เขามีแต่ก็คือถ้าเหรียญอยู่ในมือเราแบบเนี้ยนะครับเราการันตีได้ 100% นะครับว่ามีอยู่จริงนะครับไม่ได้หลอกแน่นอนนะครับก็เป็นเครดิตของช่องด้วยนะครับว่า SaranromCoinChannel ก็มีนะครับเหรียญแบบนี้นะครับนี่นะครับก็ ลองเช็คดูได้นะครับ ช่อง YouTube ช่องไหนมีแบบนี้บ้างนะครับนอกจากช่องใหญ่ระดับประเทศนะครับก็มีช่องเล็กๆของผมนี่แหละครับที่มีเหรียญจริงแบบนี้ให้ท่านได้ดูนะครับ นี่นะครับก็ลองเช็คดูนะครับว่าช่องนี้พอที่จะเชื่อถือได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับราคารับซื้อเริ่มต้นที่ 5,000 บาทนะครับเดี๋ยวไม่แจ้งราคาอีกนะครับเริ่มต้นที่ 5,000 นะครับราคาตามสภาพนะครับราคาอยู่ที่ตกลงกันนะครับบางคนก็คุยกันถูกคอก็อาจจะได้ราคาสักหน่อยนะครับบางคนที่คุยไม่ถูกคอก็อาจจะได้แบบไม่ได้ซื้อขายกันนะครับก็อยู่ที่คุยกันด้วยนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับเหรียญในแนวนี้นะครับ เตือน ท่านที่ชอบเหรียญแปลกนะครับ ดูเหรียญให้ดีนะครับก็ซื้อขายบางทีก็มีการโกงมีการดัดแปลงก็ผมก็ให้คำแนะนำท่านได้ไม่ทั่วถึงนะครับการซื้อขายบางทีซื้อขายกันเองก็ ต้องมีความรู้ในการตรวจสอบสักเล็กน้อยนะครับซื้อเหรียญแพงเราก็ต้องรู้เทคนิครู้จุดที่จะต้องตรวจสอบนะครับอันดับแรกก็คือน้ำหนัก นะครับ 8.89 อันนี้คือคร่าวๆนะครับแล้วก็ต้องไม่มีรอยต่อนะครับถ้าจะให้ชัวร์ ท่านไปตรวจสอบเนื้อโลหะเลยดีกว่านะครับก็คือจะได้แบบไม่ถูกหลอกนะครับตรวจสอบเนื้อโลหะก็มีการตรวจสอบได้สถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านทองหรือว่า ร้านจิวเวลรี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับลองหาข้อมูลดูตรวจสอบเนื้อโลหะตรวจสอบได้นะครับเงินท่านจะได้ไม่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับอาจจะไม่ต้องโดนหลอกก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรารู้วิธีการตรวจสอบนะครับเราต้องรู้นะครับเราจะซื้อเหรียญเราจะเล่นเหรียญแพงเราต้องรู้นะครับไม่ใช่ว่าใครมาเสนอขายอะไรเราก็ซื้อหมดเลยใครจะบอกอะไรเราเราก็เชื่อหมดเลยไม่ใช่นะครับดูคลิปเพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านต้องไปคิดวิเคราะห์แยกแยะต่อยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ